สวัสดีค่ะ dani dani soap Expert มาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิ dani soap Expert นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆลุงป้าน้าอาหรือแฟนคลับของครูดานินะคะ ที่ถามเกี่ยวกับสบู่กันเข้ามานะคะ รายการนี้ครูดานิจัดขึ้นมาสำหรับเพื่อนทำสบู่ทุกคนที่มีคำถามแล้วไม่รู้จะไปถามใครเกี่ยวกับเรื่องการทำสบู่ครูดานิจะมาตอบให้คุณ เพราะทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิ dani soap Expert นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันเลยนะคะครูดานิจะมีคำถามอยู่ในกล่องนี้นะคะ กล่องนี้เป็นกล่องที่วิเศษมากเลยนะคะ เป็นกล่องที่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในกล่องนี้จะเป็นจริงเสมอ ฉะนั้นเพื่อนๆที่ส่งคำถามเข้ามาให้ครูดานินะคะ จะเป็นใครอยู่จังหวัดไหนนะคะ ครูดานิจะตอบคำถามให้กับคุณกันไปเลยนะคะ เราก็จะหยิบจับกันขึ้นมาก่อนนะคะว่านะคะ เออ <laughs> จึ้งนะคะคำถามสำหรับคุณไพโรจน์นะคะ คุณไพโรจน์อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ถามครูดานิขึ้นมาเข้ามาค่ะว่า เหงื่อบนสบู่เกิดจากอะไรครับครูนะคะ คุณไพโรจน์นะคะ อยู่สมุทรปราการนะคะ คุณไพโรจน์เนี่ยทำสบู่มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเขาถามครูว่าเขาเนี่ยทำสบู่กลีเซอรีน แล้วเขาซื้อเบสจากคนอื่นมานะคะ แล้วเขาก็มาหลอมเทหลอมเท แต่พอทำไปแล้วเนี่ยมีเหงื่อบนสบู่มันเกิดจากอะไรนะคะ วันนี้นะคะคุณได้รับสิทธิ์สิทธิ์นั้นแล้วนะคะครูดานิจะมาตอบให้กับคุณค่ะนะคะ เหงื่อบนสบู่เกิดจากอะไรนะคะ คุณรู้จักเหงื่อบนสบู่ไหมคะ เหงื่อบนสบู่ก็คือแบบนี้ค่ะเอามาดูใกล้ๆนะคะ เหงื่อบนสบู่ก็คือแบบนี้มันจะมีขาวๆขึ้นบนสบู่แบบนี้ เขาเรียกว่าเหงื่อบนสบู่ อันนี้มันจะเห็นเล็กน้อยเห็นไหมคะ นี่คือเหงื่อนะคะ พอลูบไปเหงื่อมันจะออกเห็นไหมคะ นะครูดานิทำขึ้นมาให้ดูเลยนะคะเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าเหงื่อบนสบู่ สาเหตุที่เหงื่อบนสบู่เกิดขึ้นมามันเกิดจากหนึ่งเบสที่คุณใช้ค่ะ เบสที่คุณเอามาหลอมเททำสบู่เป็นเบสแบบไหน ทำด้วยอะไร ใช้สูตรอะไรในการทำเบส เราไม่สามารถบอกได้ เพราะคุณซื้อเบสมาจากชาวบ้าน เบสมาจากที่อื่นนะคะ คุณไม่สามารถ เอ่อคาดการได้เลยว่าคุณทำสบู่ออกมาแล้วมันจะเกิดเหงื่อแบบนี้ นะคะสองนะคะ คุณใส่สารเติมแต่งเข้าไปเยอะค่ะ นะคุณซื้อเบสจากที่อื่นมาแล้ว คุณไม่รู้ว่ามันจะต้องใส่ส่วนที่เป็นน้ำใส่น้ำหอมได้เท่าไหร่ใส่สารสกัดได้เท่าไหร่ใส่สมุนไพรได้เท่าไหร่คุณก็โหมใส่เข้าไปเลยเยอะแยะมากมายนะคะพอปรากฏทำออกมาแล้วเป็นเหงื่อนะคะเห็นไหมคะคุณก็ใส่ส่วนสารสกัดเข้าไปเยอะมันก็เป็นเหงื่อได้นะคะเพราะคุณไม่รู้ว่าเบสของคุณน่ะมันจะต้องใส่สารสกัดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้คือ เหตุผลที่เหงื่อเกิดบนสบู่มันหนึ่งเกิดจากเบส ที่ไม่ดีนะคะไม่ได้มาตรฐานที่สูตรเบสที่สามารถใส่สารเติมแต่งได้น้อยสองเกิดจากคุณใส่สารเติมแต่งลงไปในสบู่ของคุณเยอะเกินไปสารเติมแต่งคืออะไรก็คือพวกน้ำหอมพวกสารสกัดพวกวิตามินพวกสมุนไพรนั่นเขาเรียกว่าสารเติมแต่งใส่ลงไปในสบู่คุณใส่เยอะเกินไปสามสภาพอากาศนะคะถ้าวันนั้นคุณทำสบู่แล้วอากาศฝนตกนะคะโหมันสามคูณเลยนะคะเบสก็ไม่ดีคุณใส่สารสกัดก็เยอะแถมอากาศก็ไม่ดีอีกโหทีนี้สบู่คุณเป็นเหงื่อแน่นอนนะคะอันนี้คือ เหตุผลที่ทำให้สบู่ของคุณเกิดเหงื่อนะคะที่คุณไพโรจน์ถามมาคือเหงื่อบนสบู่เกิดจากอะไรคุณไพโรจน์นะคะครูดานิตอบแล้วนะคะว่าสาเหตุที่คุณไพโรจน์ทำสบู่ออกมาแล้วมันเกิดเหงื่อนะคะสรุปง่ายๆคือคุณไพโรจน์จะต้องไปเปลี่ยน เบสที่คุณไพโรจน์ซื้อนะคะคุณจะต้องไปเปลี่ยนเจ้าซื้อใหม่นะคะลองไปเรื่อยๆนะคะแต่ครูดานิจะบอกนะคะถ้าคุณไม่อยากจะลองซื้อเบสไปเรื่อยๆจนฝ่าจะเจอเบสที่เป็นเบสของคุณไพโรจน์คุณจะคุณไพโรจน์จะต้องทำเบสของคุณเองค่ะครูดานินะคะเปิดคอร์สสอนทำเบสนะคะเป็นคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะสอนทำเบสสบู่ที่คุณ เมื่อคุณไพโรจน์ทำเบสเป็นแล้วคุณไพโรจน์จะตัดปัญหาในเรื่องของทำสบู่ออกมาแล้วเป็นเหงื่อทิ้งไปทันทีนะคะสองนะคะคุณไพโรจน์ใส่สารสกัดลงไปเยอะค่ะนะคะถ้าคุณไพโรจน์ นะคะอยากจะทำสบู่ไม่เป็นเหงื่อต้องลดอัตราส่วนในการใส่สารสกัดให้ลดให้น้อยลงค่ะนะคะคุณไพโรจน์อยากจะทำสบู่แบบมืออาชีพครูดานิแนะนำนะคะคู่มือการทำสบู่นะคะคู่มือการทำสบู่นะคะคู่มือการทำเบสสบู่และสบู่กลีเซอรีนนะคะคู่มือเล่มนี้สอนการทำสบู่และเบสสบู่แบบมืออาชีพให้กับคุณไพโรจน์นะคะครูดานิแนะนำแบบนี้นะคะคุณไพโรจน์จะได้นะคะตัดปัญหาเหงื่อบนสบู่ ไปจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะครูดานิผ่านมาหมดแล้วค่ะนะคะทุกวันนี้ครูดานิทำสบู่ไม่มีเหงื่อเลยนะคะ นะคะ ครูดานิก็ตอบคุณไพโรจน์เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณคุณไพโรจน์จากสมุทรปราการมากเลยนะคะ ที่ถามครูดานิเข้ามานะคะ คุณจะได้คำตอบทุกทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิดานิsoap Expert นะคะ แล้วเจอกับ คำถามต่อไปในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย